อึ๊บ เหยียบ
เดี๋ยวปะก่อนปะก่อนปะก่อนปะรถปะรถปะรถ
ถอกถอกถอกโอ้ยโอ้ย ไอ้ ลุงจอยแล้วห้องไม่ไว้ที่เรือไว้ปล่อยไปโอ้ยชงขาด
ชงกระหุบอยู่
โอ้ยเด้อ
มายาดอกใกล้ไป
มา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  พุบส่งช้า
ไป
มันมันระบมแต่ว่านี่ได้
ไปแล้วน้ำปะเตอร์เครื่องนึงพี่น้อง
พอดีเบิดพุทธหาม ให้เดียวนึง
ไปว่าสิได้ต้องไปแล้วโอ้ยฝนตกว่ะ
เฮ้ย
อ่านบ่ทันนั่งเหรอ
ก็บัดฉลองบัด
ฉลองช้างมารถมารถมาปกเข่านี่
พอแล้วฉลองบัดแล้ว
เอาดึงลงรถ
คือเท่โว้
แม่ไหนลุงเจย โอ้ยผมแพ้ตัว
นั่น
ฮะ
ชกกัน
เออพี่น้องเอ้ยตกใบมาแบบ ฟ้าห้องฟ้าดัง พึมพำพึมพำมาเลย หากลัวสิลงไปดำหน้าปลาลุงเอ้ย ทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีปลาลุงปัจจุคูสุคนเนาะ มาไปคักแก เป็นจะได้ลุงจ้อย บ่ได้ <laughs> อิ้ว มัดเข่าค้นเข่าพี่น้องเอ้ย โอ้ท่านั้นกะ ลุงเช็ดเจ้า เขาใช้เวียกเพิ่น <laughs> เอาไว้เลยเถอะ เอาไว้เลยเถอะ เออสำนี่จิ๊บจิ๊บมานี่นะลุงทาเฮ็ดบ้านนี่เด้เจ็ดหาบ
ข้าวคนซอยก็
อืม อึ๊บ เหยียบ
เดี๋ยวปะก่อนปะก่อนปะก่อนปะรถปะรถปะรถ
ถอกถอกถอกโอ้ยโอ้ย ไอ้ ลุงจอยแล้วห้องใหม่บ่ได้นั่นนี่นะ
เหยียบ
เป็นบ้องเป็นบ้องไปได้นะ
ระวังเนี่ยข่อยย่างย่างยันว่ามัน อยากตะปูหลายๆกว่า
บ่มีแล้วว่าตะปูเนาะลุงจอย
เอาตอกลงไปเลยแหละ โอ้ เบิดบ่ สบายดีจ้ะ
เอาเซ็ตโดย ใช้ป้ากับสนางผู้เนาะ
ได้บัตรขึ้นได้บัตร คนละหาบ เราไปเด้อบัตร
ว่าละหาบชัก
เฮ้ย เสียดกับบอกกันเนาะ
ดีแล้วมาถึงไม่ก็หนาวอ่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย มือนั่นแยงลุงจ้อย ตายตายเกือบค่อยตาย
เดี๋ยวเนาะลุงจ้อยแล้วมีแนวในใจอะไรละเฮ็ดน่ะ
แม่นั่นแหละที่เกิดได้ให้หัว ผู้สาวสาวนางกับปะตื้อมาก่อนเบิดหรือยัง
ยัง
ยังบ่
ให้หนึ่ง
ตาย ยังก็ไปได้สิไป
ลมเย็นวอยวอยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใครรักวอยยันหาบมาเนาะลุงจอยพกนั่นกับท่านใช่ไหมนี่
ลุงจ้อยเป็นจัด เนาะเหลืออีกให้หนึ่งอันนี้
อืม อืม
เป็นหีบโอ้
ถ้าสองสาวนะมาก่อน จะได้เตรียมตัวเตรียมใจ
แบกนี่บ่ปานใดเด้ย่างนะ
ย่างมาไกล
ย่างยอมรถย่างนี่
ข้ามห้วยข้ามห้องมา
บ่แม่นบ่เคยย่างนี่พี่น้องโลกิโลสองกิโลก็ย่างมาแล้วแต่ว่ามัน
อืม
มันลื่น
อืม
เนาะเกิดบุดบ่ได้ใส่
แถมยังขนาขาดอีกดิ
หน้าขาดอีกเมื่อกี้นี่ค่อยมาผิดทางแล้ว
เจ้ามานี่น่าจะเห็นอยู่นะแม่
เห็นระเบิดนะ เห็นแต่เมื่อเช้านี่พู
ระเบิดไฟ
บ่ เฮ้ยคือพยุทธ์แท้ว่ะ
ระเบิดคนบ่
เออ
คนก้านบ่
คนอย่างนี้บ่จ๊ะ
อยู่ไส
ตาลูกชายนี่ให้รู้ว่ะ
เด้ได้ว่างกับเจ้าย่างมานั่น
มองตัวหน้าเขาย่างมาเด้
แต่แถวนั้นแหละ
เอ
ไปไปย่างไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งไป
อ บ่เด้นึกว่าสิเว้น <laughs> นึกว่าสิเว้นวะ
เออเนาะเท้าฟ้าฝนก็สิลงมาแล้วพี่น้องเนาะไล่ฝนมา
เออฝนสิตกแล้วป้าดุงเอ้ย ฟ้าห้องหึ่ง
แรงฝนตกทำ
ปูดดิตุ เสียงฟ้าห้องพี่น้องเอ้ย ไปหาปั๊มดาวกัน ตอนนั้นโอ้ยเอาอีกแล้วบ้องนี่ บ่ไหวบ่ไหวเกิดมึงจ่อยนี่มื่นมื่น ใช่บ่ได้ อย่าหรอกการเบี้ยแกหรอกข่อยสิเอาป้าดอก ไก่ได้บ่ได้บ่เฮ้ย เออเอาให้เดียวติ ได้ที่เหลือไว้ปล่อยไปโอ้ยชงขาด
จงกระหุบอยู่
อู้ยเด้อ
ว่าอย่าดอกใกล้ไว้
มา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 
อ้าว
ฮุบส่งช้าไก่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  อู้ มันมันระบมแต่ว่านี่ได้
เอาเขาว่าอยู่เชื่อแต่ต่อถ้ามันลืมว่าตัวเองหามเข่าอ่ะ
เออ มันระบมแต่ว่านี่
ป้าลังย่านตับไม่หาม
เด้อเด้อเด้อ ฟ้าดังเนาะ แบกหามมาแล้วไปได้มันไปได้เครื่องนึงพี่น้อง
พอดีเบิดพุทธหาม ให้เดียวนึง
เฮ้ยว่าสิได้ต้องไปแล้วโอ้ยฝนตกว่ะ อ่านบ่ทันนั่งเหรอ
ไป ก็บัดนี้ฉลองบัดนี้
สลองช้างมารถมารถมาปกเข่านี่
พอแล้วฉลองหมดแล้ว
เอาดึงลงรถ
คือเท่โว้
แห่ไหนลุงเจย โอ้ยผมแพ้ตัว
นั่น
ฮะ
ชกกัน เนาะ
เออไปว่าเลยนะ มีแนวในใจนะข่อยยังว่าอยู่
แม่นี่แหละ ที่นี่กะเต้ข่อยลบอยู่นี่วะ
จับจับไว้อยู่จับไว้สิ ถึกยังกินนี่
ถึงไหมคะดาว
มาเด้อลุงเด้อ
เอาเอาไปขึ้นไว้เดี๋ยวปกไว้ ไม่พ้นมานี่
ปึ๊บ
เอาผัดจานปกไว้เนาะ
โอ้ โหได้หาเบี้ยนี่แล้วนี่เนาะ
มันมาถึงช่วงฝนตกเขาบุเกี้ยว
จัดดิ
จะมาถึงช่วงว่า
เกี่ยวอีกสองมือสามมือนี่ก็จะได้ขึ้นเนี่ยนี่
อ่า
มาฮอดก็เอ้าได้หาหาเบี้ยอีกแล้ว
ฮะเฮ้ยฮะ
เฮ้ยเนาะ
เอ้ยมือบิดบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ยสิพาเพิ่นย่อง
เอาเพิ่นเด้อเด้อดิ
เอาเพิ่นจนให้ข้างเรืองขึ้นมาผม
เอาบ่อื่นกระแดดแหละ
แดดบ่แดด
ว้า
ตกอีกมื้ออื่นนี่มื้อนี้หกสิบห้ามื้ออื่นห้าสิบห้า
อืม
กรมอุตุ
ผมตู้บอกกันป่ะ
เลย
มันตกแบบพี่อ้อมไปพุ่นอะทางนั้นเนาะ
บ่เขาว่า
พึ่งพึ่งเนาะเฮ้ยโอ
เขาว่าเปอร์เซ็น้ต์ฝนขึ้นหลายเขาแม่นอากาศมันเย็นมันก็บ่ตก
มันตกบุญชงเฮือพุ่นอะปะเตย
เพราะว่ามันมีความร้อนเฮ็ดให้น้ำน้ำเลยน้ำ
ตกบุญชงเฮือพุ่นอะปลาลงเลยเนาะ อาอินเพิ่นชวนไปดินบุญชงเฮือบ่ได้ไปนำเพิ่นซ้ำ เพิ่นไปแล้วสามไม่รู้เพิ่น
พวกซอยแล้วนะเฮ้ย
ไปไปไปเอาผ้าตางปกไว้ก่อนยัน นะ เฮ้ยผมเนี่ยลูกชายเพิ่นก็เฮ้ย เอาเอาน้ำลงมาให้กินละ
อืม เกมเย็น
มาต้อนมัน เย็นดิ
โอ้แหล่อิ่มมาทางน่ะ
สวัสดีกันนั่ง
อะ
ไม่เต็งไว้เด้อ
พากันเอาน้องจุกนอนอยู่เลย เออนางว่าปะเตอร์เราไปได้ใช่ไหมมีแต่หงเขียวโอ้ยเรามัดแล้วมาที่ว่ะ เราลอยไปเนาะว่ะพากันว่า
เด้อไปเจอกะสมอย
ไปได้ฝนสิตกแล้วป้าสิได้เดือกามาเบิ่งเราชั่วโมง
ไปได้หมดต้องไปแล้วไปก่อนนะ
ไปเก็บเงินก่อนนะ
เพื่อนมัดจนแล้วดิ
เอาไหม
เอ้ยหาไปเดียวพี่น้องเพื่อน เพื่อนว่า ฟังเบิ่งมื้อนี้นั่นเบิ่งมื้อแรงนี่แหละฝนอยู่ตกเนาะ
เออเก็บ
ขอบใจครับขอบใจ
เลยบ่ปกแล้วหรือบ่
จ้างให้เพิ่นปกพุ่นน่ะเอาไม้ใช่
อืม
ที่ตัวอย่างนี้เอาแหย่ลงที่
ลูกก็ตื่นแล้วบ่ปะ
อืม
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ตาย
เรียบร้อย
ขาบินคือกัน
ตื่นก็ได้ท่านไหนนั่นนะ
เนาะเอาตื่นไว้แล้ว
อืมเอาขอบใจขอบใจ
ตื่นก็ได้อันเจ้าย่างออกมาเลย
มีเขาเด็กเสิร์ฟผู้
ไม่เสืออ่ะ อ่าพี่น้องเลย
เสียแต่บ่มีทิปให้
อ๋อเขาว่าไผเฮ็ดแท้ป่ะอันว่าคนน้ำจักจอย คนก้านจัก
เจ้าจะพยางไปกับป๊อด โอ้โค้ง
ถือกับไผใช่เพิ่นก็เนาะ
ใช่ช่วงนี้มะขามมันสมแห้ง ลุงบ่จักการว่าคืนนี้
ข้ามปีนี้มาส่งเพลง ให้เสือมาแก้บังเด้อวันมีเขา
เอาไปเต้ให้ขมเหลาเพิ่นไม่ได้มาขายเต้
จักมันเป็นอะไรลุงจับบ่ได้บ่
พอได้ไปมู่น้ำเพิ่นนะ เฮ็ดขมเหลา เฮ้อ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ตรงไห้ตรงหน้าดีๆ ตัดภาพมาบัดนี้ ฮอดงานบุญช่วงเฮือแล้วป้าดุงเอ้ย พอก้อนเดี๋ยวเฮาไปนี่ก้อนไปสิเข้ามาเลยกินโลกของหวานขี้มู อ่านี่น่ารักแท้นี่ อ่า งามแท้นี่ตะอูตะอ้อยอยู่ พุ่นน่ะ เป็นชุดใหม่ดิน เอา ป้าลุงเอ้ยเนาะทักทายสบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อเนาะหลังจากฝนเข่าหนีฟ้าหนีฝน แล้วแล้วเนาะฝนก็บ่ได้ตกเลยพี่น้องเอ้ยมาตัวกันนี่ซื่อ บัดนี้เดี๋ยวพอแล้วเวียกแล้วงานไวแน่เนาะประมาณ สามสี่ โมงแลง พอจันว่าสิเข้ามาเยี่ยมเบิ่งแม่น้องวิว่าซั่นเนาะ ตาดำก็ว่าอยากกันอยากลอยกระทงกับอยากลอยโคมไฟเพิ่นว่าเนาะเพราะเพิ่นเคยลอยตลอดเด้พี่น้องเอ้ย ก็เลยได้พากันซิ่งมอเตอร์ไซค์อัดสามมาเลยลิ้นลิ้นงามแท้นี่ ลงวัดเนาะ เอ้ยสบายดีปะลุงงามๆเนาะ โดยปะ ไปปะลุงเอ้ยเนาะเดี๋ยวให้ตาดำพาเลาะอ่าน่ะดินกระตาน้อยสี่สิบพันนี่ ไว้ลงวัด
ลาวจะเข้มแข็งหากพวกเฮาร่วมใจนำใช้เงิน
สิ่งมอไซค์หัวฟูมาสามพอไม่ดุพี่น้องเลยเนาะ
แห่งสปปลาว
เพราะว่าทางอาอินเพิ่นมาแต่เช้าผู้เฮาก็บ่ได้มานำเพิ่นเนาะเพราะว่า อ่าค่าขนเข่าเนาะ ค่าขนเข่าช่วงบ่าย เพิ่นก็เลยมาก่อน โอ้หนาไม่ได้จนแห้ง พอจะหนาหมวกกันนอกกัน ไปเดี๋ยวพาไปลงเลาะ พอจันเพิ่นไปโรงพยาบาลพี่น้องเนาะไปเยี่ยมแม่น้องวิ ส่วนน้องเสื้อกับแม่มามาแม่เสื้อแม่แม่เอาค่ะมา ส่วนน้องเสื้อมาเลาะก่อนกับแม่ เดี๋ยวพอจันแล้วแล้วพอจันสิมา เที่ยวน้ำกัน ว้าบังข้าวหลามปลาดุงเลย นึกว่าสิบ่ได้มาซะแล้วเนาะดีเนาะ นึกว่าสิบ่ได้พาตาดำมาซะแล้ว เออเนี่ยกระทงเห็นปะ ข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวตอนตอนพระอาจารย์มาก็เนาะจังชื่อเนาะ พระอาจารย์ท่านได้มา อันนี้แล้วงานกระทงที่ลูกอยากมาลอยโคมไฟน่ะ <laughs> ไป ไป ที่นี่ คนเข้าฟ้าห้องตึงตังตึงตั้งปลาดุงเลย มาแล้วเราหายไปเลยเนาะ อาเลาะก่อนมืออื่นก็ไปโรงเรียนนะ มียังกินลูกอยากกินยังลูกกินข้าวกินน้ำบ่ไปพูเนาะไปบ่อนเฮาเคยกินพูเนาะ ไปบ่อนลาวเจริญพูเด้อ เออท่านได้คำบ่พี่น้อยเนาะคนแต่เก่านี่ป้าโต ย่างฮอดบ่ได้พูดละ เป็นเพราะว่าวัยรุ่นเพิ่นทันได้มาบ่ได้ไหนเนาะ ตอนนี้ก็ห้าโมงแลงเกือบหกโมงแหละ สินงามสินงาม หาซื้อน้ำกินแล้วลูกเนาะ พอจนแห้ง หมักบอล หาเพชรไปซ้าหมักบอล เลาะเลาะเลาะ มองนี่มาเป็นลำวง ทางป่าทางดอน อยากซื้อยังเนาะ เออเดี๋ยวให้ไปกินญี่ปุ่นปะ นี่พาไปนั่งกินญี่ปุ่นมันมีโต๊ะนั่งกิน
พ่อแม่พี่น้องไปไกลมาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าถามเด้อเอ่อห้างสุขสมบูรณ์ของพวกเราเอ่อมีครบทุกสิ่งทุกแนว
มาเด้อปลาลุงหอยน้ำมาดิน
เอ่อสินค้าลดราคาเนาะ
งานบุญสวงเฮือ
เออสุดยอดเลยประเทศลาว
ริมฝั่งคลองเนาะ
บ่มีไผเหมือนบ่มีเหมือนใคร
ริมแม่น้ำโขง สวรรณเขตมุกดาหารมาเด้
ไปไกลมากไกลขอเซิร์นเนอร์เวเอ่อถามมาเด้อตู้เย็นพัดลมเด้อ
อปลาลุงเลย อย่างเด้บาทนี่พี่น้องเลย ตู้เย็นพัดลม
อ่าหม้อหุงข้าวหม้อต้มน้ำ มีทุกสิ่งทุกแนวทุกแนวเอ่อโทรทัศน์หรือว่าโทรศัพท์หรือว่ารถไฟฟ้าเนาะก็มีครบเบิดเด้อห้างสุขสมบูรณ์ของพวกเราเอ่อสำนักงานกลางตั้งอยู่
ขายเล่ขายเล่มืออื่นมือสุดท้ายได้พี่น้องเลยเนาะ
บ้านโพธิ์ ใต้ต้น
ดีมืออื่นคือสิบ่ได้มาดอกเนาะ
ถ้าผู้ใดสนใจก็ เชิญโทร
เพราะว่าเมื่อนี้พ่อจันมาเยี่ยมอาการแม่น้องวิเพิ่นสิดอกก็เลยขอติดมา ไปเนาะ มีเพลงบัดเนาะ บังข้าวหลามพี่น้องเนาะ สิซื้อมาฝากเขาปาเตอร์ก็หิวเมื่อไรบ่ดินี่นี่ เอาเอารถจักรมาเนาะมันมีหม่องใส่แล้ว อ้าวมาฮอดบอนนั่งอยู่นั่งกินแน่บาทนี่พี่น้องเนาะแต่คือสิหานั่งกินอยู่ท่า พ่อจันแถวนี้แหละ บ่กล้าไปไกลอย่าลงกันเอาน้ำบ่น้ำมังนัดบ่ เอาอย่างโด เอาฮอนดอกบ่ไปไปหาเบิ่งอยู่ได้บ่ได้ดูอยาก
ป่าก็มีเด็กจักหน่อย เดี๋ยวจักหน่อยพวกที่มาแล้วพวกกำลังมา
มองใดก็ทางในบ่เข้าไปเบิ่งทางในบ่
มาสกัดเออ
โอ้คนหลายทางในพี่ปาลุงเลย
มิคูกติโดพล
บ่มีบ่อนนั่ง
ซีประจำแขวง
เพียงอะนะ
มีผู้เดียวนี่ละบนแขวงนี่นะ
บ่อนดีว่าเพิ่นเต้นเอาจักดินนี่ดิ
เลือกได้คนเดียวส่วน
ที่ดินเต้นเอาคลองมาจักดินนี่
นครหลวง เนาะหุบสกันอ่ะโยนไม้ ไปอยู่ที่บุตรของดีโดกับมิคูสกันตอนนี้
เต้นอยู่เต้นตู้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 ไล่อีกนะ
สบายดีสบาย
เราจะไปหากินฮอนดอกคนน่ะปลาดุงเลยไปขึ้นไปหากินฮอนดอก
ตอนนี้เนาะบุญเฮากะ
อ้าวมาฮอดร้านฮอนดอกเพิ่นได้ปลาดุงเลย ใส่พอป่ะลูกโอเคพอเนาะอย่าอิ่มเนาะน้องดาคิดเงินแน่ๆอ่ะ นี่
อันเนี้ยแล้วเลยย่างไปส่งหัวมุมนี่ได้บ่นี่ต่อหาดเพอนี่
ฮอนดอก มาฮอดสวรรค์มากินฮอนดอกปลาดุงครับพี่ดูละแพงแพงมาพี่
เออแล้วคอยเอิ้นเอาดอก หัวมุมนี่แหละ
น้องดาเอ้ยเท่าไรโอนเอาเด้อ อ้าวได้กินฮอนดอกแล้วปลาดุงเอ้ยเนี่ยถ้าพอจัน โดยโดยโดย แซ่บอยู่วะลูก มาฮะอืม แซ่บที่เพิ่นหิวข้าวนะ เอาบ้อมจิ้มไหม น้ำจิ้ม จิ้มป่ะ อืมแซ่บ สมดินอยู่จ้ะ คนหลายปลาลุงเลยเนาะ คนหลาย เอากินถ่าพระจันทร์ก่อนเนาะ พระจันทร์ให้ไปถ่ายคลิปแม่เอ้ยวีอ่ะ โดยโดยบ่เป็นหยัง กินเด้อกินเด้อมัมเด้อเดี๋ยวถ่าพระจันทร์มาจะแม่หาสั่งข้าวให้แล้ว ถ่าไปประมาณครึ่งชั่วโมงพอจันทร์ยังบ่มาปลาลุงเลยเนาะกินส้มตำจนเบิด
เห็นจนจับ
ฮะ
คนจนจับ
เออ
ตำรวจหยอกเราไล่ไปออกนอกเลย
เออเราออกนอกเลยบ่ลูก
แล้วผมมีแล้วผมมีเงิน
เราบ่มีเงิน เรามาหาขอ
มันรบกวนกินคนกินข้าว
มันรบกวนคนกินข้าวแม่นถูกต้องแล้วขี้มูกลังขี้มูกไหลเพิ่นกินส้มตำ ใส่พริกให้เพิ่นเม็ดนึงอ่ะ แซ่บเพิ่นว่าปลาดุงเลยเนาะเอา กินส้มตำกับฮอนดอก ถาพ่อจัน ยังบ่มาถูกใส่พ่อจันหาลูกว่าพ่อปลาดุงเลย หาบ่เห็นแล้วสิไปลอยกระทงถ่าพ่อจันแล้วบัดนี้ พ่อจันมาพูดไว้เดี๋ยวป้าลิ้นเลย เออแม่เสร็จหมู่ฮะ เดี๋ยวแล้วเพิ่นไปลอยกระทงล่ะ คนกับป้าโธ่เนาะ คนหลายมาดูเลย อ้าตัวมือจับแล้วว่าตะเกียบแล้วมันยังนะมันมินนะ เอาอย่าเช็ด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 เออเช็ดจะชู่ได้ปะ อ้าว กินน้ำมาลูก อ้าว อ้าวเผ็ดบ่ใช่ป่ะบ่เผ็ดจ้ะ ว่าแต่บ่เผ็ด สงสัยพ่อจันพูดไว้แล้ว <laughs> กินไว้เดี๋ยวพาไปออกไปหาพ่อจันมานี่ คนป้ามีดนตกดนตรีพี่น้องเลยเนาะม่วนเลยดี พ่อตาดำจังว่าอยากมาลอยโคมไฟ นี่ นี่ ขนเข่ามาในเราดิน มืออื่นจะได้เกี่ยวได้มืออื่นเนี่ยปลาลงอะเนาะ พอได้เริ่มเหมือนเดิมพอได้ โอ้กินน้ำ อ่าเพชรชู เสร็จก่อนเด้อ อืมเออ อ่า เออ โอเคป้าลุงเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิบ่มีหยังหลายหรอกพาตาดำมาเลาะแล้วก็ ลอยกระทงปล่อยโคมไฟเพิ่นสิให้ปล่อยบ่เนาะเพิ่นคือสิบ่ให้ปล่อยดอกมั้ง
แม่อยากไป
เออไปเบิ่งอยู่ริมคลองพูเดี๋ยวไปอัปเดตให้ป้าลุงเบิ่งคันสิได้ถ่ายเนาะคันบ่ได้ถ่ายก็ อาจจะถ่ายเป็นคลิปสั้น
ยอบยามมันเลย
ฮอดยามมันต้องรอเพิ่นนั่นก่อน เพิ่นเพิ่นอีกหน่อยนึงจังฮอดยามแต่ว่าเพิ่นรวมตัวกันแล้วเพิ่นสิลงไปริมคลองพุ่น
อีกนิดนึงเพื่อจะจูด
แม่เพิ่นสิจูดแล้วเพิ่นก็จูดเทียนแล้วก็ปล่อยกระทงไปลงน้ำน้ำโขงเลย
กับอันนั้นอะไรแบบกับโคมไฟอ่ะเนาะ
โคมไฟ แต่เฮาน่ะถ่าพ่อจันก่อน เดี๋ยวพ่อจันมา อืม พอมามากี่ยังมีคนหลายไปไหนพี่น้องเนาะ ผ่านมาครึ่งชั่วโมงคนมาแน่นเลย
ฮะ
ไปออกไปนอกจ้ะปะ ไปลำลาป้าดุงก่อน สบายดีป้าดุง <laughs> เต้นว่ะเออเออโยโยมากินนี่กับไก่บูทเต้นกับเต้น เพราะเราจึงอยากมาละมวน อืมอืม เข้าห้องน้ำก่อนเนาะ ห้องน้ำก่อนจังออกอืม ไป ลาป้าดุงเลยเด้อสบายดีบัดสกุสุกุล